เอาหน่วยใหญ่เด้อ เอาเลย
เออบาทเดียวได้สามลูกด้วย
รับรถก็เอา ไปมีแมทเนาะม่วงมีบัตรหนึ่งหาหกหน่วยโดน
พอแล้ว พอแล้ว
ไอ้บัตรหนึ่งโซซีมือเนาะ
โอ้ยสิถือคนทาง
พอแล้วพอแล้ว โอ้ชนะ เบิ้งพี่น้อง วิเอาซีมือด่วนเบิ้ง ซีมือข่อยแห้งเก่งวิ ผมมองลังโกงตัวเองเบิ้ง ให้จะกินมากินได้ เนาะ โดนอีก
เมื่อก็เจอ
มองเนามองเนาไป
มองเนา
ไปพี่น้องบ๊ายบายไปกินหมกเกี้ยวม่วงกันไป กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาจากที่เฮาต่อยหมกม่วงมาแล้วเฮาก็มากินเจียวพี่น้องเจียวหมกม่วงโอ้ สนัดหมกม่วงโอ้ หมกม่วงหนังพี่น้องเอ้ยขึ้นน้องกี่นี่ โอ้ โอ้ซอยเปลือกม่วงพี่น้อง
เดี๋ยวไปจะ
มาเริ่มกินกันเด้อ
กินน้ำอาย
โอ้ น้ำมะม่วงปีดปีดเอาเลยพี่น้องเอ้ย
กินน้ำ
เดือนอย่าบอกเดือน
ม่วงสม คนเด็กหน่อยคุมเบิ้งเต็มพี่น้องเอ้ยสักกะละละ อู้ม่วงพี่น้องเอ้ย เรือสัตว์อะนะคุณ สนัด จ้ะ เจียวปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บดีอ่ะ พี่น้องเบิ่งเลย
ได้แตกอะ
แซ่บพี่น้อง สมคัก กินส้มวิวพี่น้องส้มวิวพี่น้องโค้ง เบิ่งน้ำโค้งพี่น้องเอ้ย จ้ะ มือเน่าขึ้นรถนะเมื่อสู่เขาประเทศไทยก็คือเก่า
เขาสู้สู้เขา
น้ำปลาแดงหน่อยปิดปิดปิดเลย ไม่ได้เจ็บของหัก เจ้า เนื้อมะม่วงฮะ มะม่วงสดๆเลย โอ้
เยอะกินอีก
ปลาแหลกพี่น้องเอ้ยปลาแหลกล้วนๆเด้อโลดปลาจากแม่น้ำโขงเอาขัดสะท้านเนาะเออรู้บอกผิดไหม พี่น้องพี่ โอ้ น้ำลายแตกแน่นอนพี่น้องเอ้ย เพื่อนเขาตา พี่เขาตา แสบพี่น้อง โอ้เจ็บท้องเลยเด้สิตัวน้องทานแล้ว ปาดมันหมดแสบพี่น้องเอ้ยปาดมันกินหมดแสบ เขาต้องทุบมันแสบเบิ่ง ทุบตั้งหัว ทุบมันจะแสบพี่น้อง ทุบมันจะแสบ ทุบอะไร กัดเอา มาแสบคักกันได้บ่เนี่ยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ประคำหน่อยด้วยพี่น้อง เนาะ อย่าลืมกดติดตามไปด้วย จับครับ เบิ่งคือว่าพี่น้องผมว่าถนัดกินไว้ล็อกกินคนเดียวแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจมาข้างหน่อยพี่น้องทาง YouTube พี่น้องเออและมันนี่ก็จะไปก่อนพี่น้องเออบ๊ายบาย พบกันโอกาสหน้า